สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของที่ดาวพฤหัสนะคะ ย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ แล้วก็อยู่ในราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้ามปีกันเลยนะคะ ค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้ก็นะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง ตามข้างล่างนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ลัคนาราศีกันย์นะคะ ค่ะ เรามาดูกันที่ลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ค่ะ ช่วงนี้พี่กรกฎถือว่าเป็นช่วงที่พี่กรกฎมีโอกาสดีๆเข้ามาในหลายๆเรื่องนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ตกลงคบคบกับใครสักคนนะคะ สำหรับคนที่แต่งคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ลงเอยหรือตกลงแต่งงานกันนะคะสำหรับคนที่ แต่งงานแล้วนะคะ ความรักก็ถือว่าดีขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วก็จะมีโชคลาภมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่และหัวหน้างานส่งเสริมนะคะ แล้วก็มีโอกาสสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าร่วมทุนร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ดีเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนทำให้งานของคุณเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะ แล้วก็คู่ค้าก็นำโอกาสและนำสิ่งดีๆมาให้คุณด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านที่หาลูกค้าอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะทำให้ คุณได้ลูกค้าเยอะขึ้นค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อที่ลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ค่ะ พี่สิงห์นะคะ เป็นช่วงพี่สิงห์ที่ไม่ค่อยโอเคในเรื่องของที่ ถ้าพี่สิงห์ลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ก็จะมักจะติดขัดนะคะ มีปัญหาหลายอย่างให้พี่สิงห์ต้องแก้ไขนะคะ บางท่าน ลูกน้องนำปัญหาหรือสร้างปัญหาให้ ทำให้คุณต้องกลับมาแก้ไขปัญหานั้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวสักหน่อยนะคะสำหรับพี่สิงห์ นอกจากนี้แล้วนะคะ บางท่านก็มีปัญหากับผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานด้วยนะคะ อาจจะโดนผู้ใหญ่ไม่ชอบหน้าหรือหาเรื่องได้นะคะ ในช่วงนี้ก็อยากให้คุณมีสติอ่าแล้วก็สงบปากสงบคำนะคะ เพื่อที่จะผลกระทบจะได้ไม่ร้ายแรงนะคะ หรือว่าไม่ ไม่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ใครที่ทำธุรกิจแล้วก็ในธุรกิจมีเกี่ยวกับข้องกับข้อกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆนะคะ ก็อยากให้คุณรอบคอบแล้วก็ดำเนินให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่ได้วางไว้หรือศึกษาไว้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่ว่าคุณฝ่าฝืนแล้วทำให้เกิดปัญหาตามมานะคะ ทำให้คุณต้อง แก้ไขหรือมีการฟ้องร้องคดีได้นะคะ ในช่วงนี้ก็อยากให้คุณ ละเอียดแล้วก็รอบคอบสักหน่อยนะคะ สำหรับท่านที่สอบนะคะ ช่วงนี้ก็ ต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะได้รับงานที่ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหาได้ดังนั้นคุณต้องตั้งใจมากเป็นพิเศษเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ มีโอกาสก็นั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบค่ะ แล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเองค่ะ ค่ะ ทีนี้ ในเรื่องนี้ก็อยากให้พี่สิงห์อดทนแล้วก็สู้ๆด้วยนะคะ ใครที่เป็นหัวหน้านะคะ ถ้าลูกน้องทำงานมาก่อนที่จะส่งผู้บังคับบัญชาที่เหนือกว่าไปก็อยากให้ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะมีโอกาสที่ลูกน้องทำผิดพลาดแล้วคุณอาจจะโดนตำหนิได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ ลัคนาราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กันยายนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ พี่กันนะคะ ช่วงนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ การงานของพี่กันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ การติดขัดและคนหาเรื่องในช่วงที่ผ่านมาก็ลดน้อยลงหรือบางทีก็หายไปเลยนะคะ ไม่ค่อยมีใครหาเรื่องเท่าไหร่นะคะ ลูกน้องนะคะ บริวารต่างๆก็ช่วยเหลืองานคุณได้ดีนะคะ ทำให้งานคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าค่ะ พี่กันนะคะ มีโอกาสลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆด้วยนะคะ ก็มีก็ใครทำงานที่หาลูกค้าช่วงนี้ก็น่าจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของการค้าการขายต่างๆนะคะ ค่ะ สำหรับคน ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ก็ อยากให้ ก็มีเด็กคนใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาสนใจในตัวคุณค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ดูๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบเร่งนะคะ คนมีครอบครัวแล้วก็อยากให้มีสตินะคะ รักครอบครัวให้มากๆนะคะ เพราะเป็นช่วงที่มีเด็กเข้ามาสนใจในตัวคุณนะคะ หรือว่าเข้าหาคุณเยอะขึ้นก็อาจจะทำให้คุณหวั่นไหวได้นะคะ เมื่อคุณหวั่นไหวปัญหาทางด้านครอบครัวก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นอยากให้พี่กัน มีสติแล้วก็เน้นรักครอบครัวให้มากค่ะ เพื่อที่จะครอบครัวของคุณจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายภาคหน้านะคะ ค่ะ เพราะมันจะตามมาด้วยความปวดหัวด้วยนะคะ ก็อยากให้พี่กันมีสติในเรื่องของความรักและก็ ครอบครัวนะคะ อย่าได้หลงไปกับอะไรที่ใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะ ค่ะ ตามที่บอกค่ะคำพยากรณ์อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านสนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง หรือ ศูนย์ เก้า ห้า